สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ช่องหมื่นแสงธรรมได้รวบรวมคาถามหาเศรษฐี หรือคาถาแก้จน ที่เป็นที่ว่ากันว่าได้ผลดีมาฝากทุกท่านค่ะ แม้ในวันนี้ทุกท่านก็คงจะทำงานหนักอยู่ไม่น้อย แต่บางครั้งโชคก็ไม่ได้เข้าข้างเราเหมือนคนอื่น คงไม่เสียหายหากเราจะลองภาวนาสวดคาถาต่อไปนี้ อาจจะนำโชคลาภเงินทองมาสู่ท่านก็ได้ นี่คือห้าคาถาแก้จนสำหรับใครที่มีปัญหาทางการเงิน ทำมาค้าไม่ขึ้น หรือโดนโกง หรือกำลังอับจนหนทาง แม้จะหาหยิบยืม กู้หนี้ยืมสินก็หาไม่ได้ ลองมาสวดคาถาต่อไปนี้ มันจะได้ดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ก่อนอื่นขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ คาถาพระสุนทรีวาณีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ ธรรมญาณะ มหาปัญญาญาณ สังฆญาณะ พุทธปัญญา ธรรมปัญญา สังฆปัญญา ปัญญาโชติ ปัญญาโสภา ปัญญาประเสริฐสุด ปัญญาสว่างไสว ปัญญาไม่มีที่เปรียบ เปรียบประดุจดังแสงอาทิตย์ อันส่องโลกาให้สว่างไสว ขอให้ข้าพเจ้าจงมีปัญญาสว่างดังพระอาทิตย์ ในกาลทุกเมื่อเทอญ พลังของการสวดคาถานี้คือ ช่วยเปิดทางสติปัญญา ให้มีความเฉลียวฉลาดในการดำเนินชีวิต การค้าขาย การงาน และการแก้ไขปัญหา มีคนเคยใช้แล้วมีโชคลาภอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นคาถาที่ใช้ก่อนเริ่มงาน หรือตอนคิดธุรกิจใหม่ๆ คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นาสังสิโม พรหมาจมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ อินทราพรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาลาภาภวันตุเม มีลาภะลาภาภวันตุเม นิรันตรังปวรินา สัพพสิทธิภวันตุเม เมื่อสวดคาถานี้แล้ว จะมีพลังใช้เสริมดวงการเงิน เรียกทรัพย์ เรียกลาภ ช่วยให้มีโชคลาภและการค้าขายดีขึ้น นิยมสวดวันละเก้าจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบ มีผู้ปฏิบัติจริงจำนวนมากที่พบความเปลี่ยนแปลงทางการเงินอย่างเห็นได้ชัด คาถามหาลาภ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ พุทธัง ภาคิโร นะมะพะทะ ทะพะมะนะ อุอะมะ มหาลาภัง ภวันตุเม พลังของคาถานี้จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตา เรียกลาภ เรียกทรัพย์ และทำให้เจรจาค้าขายเป็นผลสำเร็จดี โดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขาย ควรสวดเป็นประจำก่อนออกจากบ้าน คาถามหาจักรพรรดิ ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีปุญโญ นะมะพะทะ จะพะกัสสะ มหาเตชะ สุเนมะ พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พลังของการสวดคาถานี้ คาถานี้ถือเป็นพลังงานสูง ใช้สำหรับเสริมบุญบารมี ดึงดูดโชคลาภ แก้กรรม เสริมดวงชะตา และช่วยปกป้องจากภัยต่างๆ หากสวดอย่างมีสมาธิและศรัทธา จะเป็นแรงหนุนดวงชีวิตอย่างมาก คาถามหาเศรษฐี หลวงพ่อเกษมเขมโก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชินะเศรษฐี ธัมมังชินะเศรษฐี สังฆังชินะเศรษฐี ชินะเศรษฐีมหาลาภัง อิติอรหังพุทโธ ชินะเศรษฐี มหาเศรษฐี ลาภลาภาภวันตุเม พลังของคาถานี้ใช้เรียกทรัพย์และเปิดทางความมั่งคั่ง เหมาะกับผู้ที่ต้องการเจริญรุ่งเรืองในด้านทรัพย์สินเงินทอง ควรสวดตอนเช้าหรือก่อนนอนทุกวันเพื่อเสริมพลัง หากคุณตั้งจิตอธิษฐานและสวดด้วยความศรัทธาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเสริมบุญ เสริมโชคลาภ และเปิดช่องทางความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นในชีวิตได้จริง แต่ควรประกอบกับการทำความดี ขยัน และใช้ปัญญาร่วมด้วย จะได้ผลดีมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ